สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่นาบุญข้าวหอมจังหวัดเพชรบุรีนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่โครงการคนกินเปลี่ยนคนปลูกในโรงในในงานบุญกวั่นข้าวนะฮะ นี่ที่นี่ก็จะมีสวนเยอะเลย มีควายดูด้วยนะฮะ ก็มีกาแฟ มีป้ายบอกนะครับ นี่ก็จะมี เป็น ที่บอกนะครับว่ามีเยอะเลยก็จะมี เป็นป้ายนะครับชวนมากันด้วยนะฮะ นะ
ต้องไม่ยาวนะลูก
ครับ
ไม่ยาวนะคะ
ครับเข้ามากันด้วยนะครับ เราก็ ทีนี้ก็มา กันเลย นี่ก็จะมีแบบมีเรื่องเกี่ยวกับเป็น ของสะสมโบราณนะคะเป็นโทรศัพท์นี่ โทรศัพท์ แล้วก็ข้อของ ก็มีด้วย หรือว่าจะเป็นกระปุกออมสินสมัยก่อน การ์ตูน มีเยอะเลยแล้วก็มีไอ้ที่บิดนะฮะ ของเล่น ก่อนแล้วก็มีนี่ของสมัยก่อน เยอะเลย มีว่าวด้วยมีของเล่น เยอะทุกอย่างเลยสวัสดีครับ